กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบครู มะพร้าวอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่เราหยุดเสาร์อาทิตย์กันไปนะครับ สัปดาห์นี้เนาะก็จะเป็นสัปดาห์ที่เราจะได้กลับมาเปิดโรงเรียนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า ก็มีเนื้อหาที่จะมาสอนพวกหนูในวันนี้นะครับ หลังจากคราวที่แล้วนะครับ เราเรียนเรื่องของ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการแบ่งประเภทของกฎหมายนะครับ หรือการแบ่งอำนาจของกฎหมายไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องของ วิวัฒนาการนะครับ วิวัฒนาการกฎหมาย ในประเทศไทย นะครับ วิวัฒนาการกฎหมายในประเทศไทยก็จะพูดถึงที่มาที่ไปพูดถึงความเป็นมานะครับ โดยจะเริ่มมาตั้งแต่ ในอดีตนะครับ ไล่มาจนถึงปัจจุบันนะครับ โดยที่มาดูกันเลยครับ โดยที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับ กฎหมายไทยเขาบอกว่าในโบราณนะครับ ในสมัยโบราณเนี่ย เราได้รับอิทธิพลมาจากสิ่งหนึ่งนะครับ หรือคัมภีร์หนึ่งที่เราเรียกว่า พระมนูธรรมศาสตร์ พระมนูธรรมศาสตร์เป็นกฎหมายที่ได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาฮินดูนะครับ โดยมีนักปราชญ์หรือพราหมณ์เนี่ยเป็นผู้ร่างกฎหมายนะครับ เราก็เอากฎหมายตัวนั้นนะมาปรับใช้นะครับ ต่อมาครับ กฎหมายที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือกฎหมายตราสามดวงนะครับ ที่เราใช้กันใน ของ อาณาจักรอยุธยานะครับ แล้วก็ยาวมาจนถึง รัชกาลที่หนึ่งนะครับ แต่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยทรงให้ชำระกฎหมายตราสามดวงนะครับ คำว่าชำระกฎหมายหมายความว่าการปรับปรุง นะครับ เพิ่มเติมหรือยกเลิกกฎบางตัวที่ไม่ได้ใช้หรือเพิ่มเติมสิ่งใหม่ๆเข้าไป นะครับ เช่นการเก็บภาษีกฎหมายอาญาอะไรพวกนี้นะครับ เพิ่มเติมเข้าไป หรืออาจจะลด กฎหมายบางตัวไปนะครับ ที่ไม่ได้ใช้หรือล้าหลังไปแล้วนะครับ เรียกว่าการชำระกฎหมายนะฮะ กฎหมายตราสามดวงนะครับ ก็จะมีราชสีห์ คชสีห์ แล้วก็บัวแก้วนะครับ ที่เราเรียนกันมานะฮะ ต่อมา คนนี้คนสำคัญครับ สมเด็จพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์นะครับ เป็นหนึ่งในพระโอรสของรัชกาลที่ห้า ทรงเป็นบิดานะครับ เป็นบิดาแห่งกฎหมายไทย เพราะท่านไปเรียนกฎหมายที่ประเทศอังกฤษ และเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการตรากฎหมายขึ้นมาใหม่ นะครับ ซึ่งมาใช้ในช่วงรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมานะครับ โดย พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์นะครับ หรือกรมหลวงชุมอาหรือกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์เนี่ยก็ มี การทรงได้ทำกฎหมายนะครับ หรือออกกฎหมายที่มีความเป็นตะวันตกมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะกฎหมายที่เรียกว่า กฎหมายอาญารศหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ จะเป็นกฎหมายที่มีความเป็นตะวันตกมากๆเลยนะครับ มีการสืบสวนสอบสวนหาความจริง มีการ ระบุโทษอย่างชัดเจนนะครับ แบบนี้ ส่วนคำว่ารอสอตรงนี้หมายความว่ารัตนโกสินทร์ศกนะครับ รัตนโกสินทร์ศก รัตนโกสินทร์ศกคืออะไรก็คือการเริ่มนับ อายุของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยขึ้นครองราชย์เป็นต้นมานะครับ ปัจจุบันนี้ก็สองร้อยกว่าปีแล้ว นะครับ ต่อมาฮะกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ เริ่มใช้ในรัชกาลที่ห้านะครับ อ่าไม่ใช่เริ่มใช้ครับ เริ่มร่างนะครับ เริ่มทำในรัชกาลที่ห้าแต่เสร็จในรัชกาลที่หก นะครับ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็จะเป็นเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนกันนะครับ ต่อมาครับ บุคคลสำคัญนะครับ นายโรลังยักษ์มินนะครับ เป็นชาวเบลเยียม ต่อมาได้รับพระราชทานยศเป็น เจ้าพระยาอภัยราชาสยามมานุสอาสยามมานุกูลกิจนะครับ ก็คือเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายนะครับ ในรัชกาลที่ห้านะอ่าส่วนด้านล่างก็จะเป็นรูปของ นี่เลยครับกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์นะครับ หรือ อาอาสมเด็จ พระรพีพัฒนศักดิ์นะครับ นี่ก็จะเป็นบุคคลสำคัญหรือเป็นบิดากฎหมายไทยเลยนะครับ ส่วนคนนี้คือนายโรลังยักษ์มินนะครับ ก็จะเป็น ที่ปรึกษา ในรัชกาลที่ห้าอันนี้คือวิวัฒนาการของ กฎหมายไทยนะครับ ทีนี้ต่อมาฮะ วันนี้จะขึ้นกฎหมายหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์คืออะไรนะครับ นี่เลยแพ่งและพาณิชย์นะครับ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์จะเป็นกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องของบุคคล เช่น การเกิด การตาย การแต่งงาน การทำสัญญา การจดทะเบียนบริษัท นะครับ การซื้อขาย นะฮะ การสมรส การเกิด การตาย เราจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่ากฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ หรือพูดได้ง่ายครับ เป็นกฎหมายที่เป็นเรื่องของบุคคล เป็นเรื่องของตัวเรานั่นเองนะครับ ทีนี้คำว่าบุคคลในทางกฎหมายเขาจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ทางกฎหมายแบ่งได้สองประเภทก็คือหนึ่งบุคคลธรรมดา บุคคลธรรมดาเริ่มเมื่อไหร่ครับ บุคคลธรรมดาเริ่มนับตั้งแต่เกิดนะครับ และแจ้งเกิดภายใน สิบห้า วันนะครับ พอเกิดมาแล้วนะครับ บุคคลที่มีอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปี เราจะเรียกว่าผู้เยาว์นะครับ ผู้เยาว์ก็จะมีอายุเฉลี่ยประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด ก็คือตั้งแต่ตีว่าสักมหนึ่งจนถึงมหกนะครับ ก็จะเป็น อ่า ผู้เยาว์นะครับ แต่บางฉบับก็กำหนดให้ว่าช่วง สิบสี่ถึงสิบแปด เนี่ย เป็นเยาวชนนะครับ เพราะฉะนั้นผู้เยาว์เนี่ยก็คือเป็นเด็ก แต่พอหนูอายุมากขึ้นเป็นวัยรุ่นก็จะเรียกว่าเยาวชนนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ว่าจะเป็นผู้เยาว์จะเป็นเด็กหรือใครก็แล้วแต่ที่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีนะครับ อายุที่ยังไม่ถึง ยี่สิบ ปี เราจะไม่ใช้คำว่าบรรลุนิติภาวะหรือใช้คำว่าผู้ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นผู้ใหญ่ได้ หรือคนที่บรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ย ก็คือคนที่มีอายุ ยี่สิบ ปีบวกๆขึ้นไปนะครับ ก็คือช่วงมหาลัยปีสองนะครับ ปีสอง ปีสาม ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับ ก็คือบรรลุนิติภาวะ ในอดีตหรือในโบราณนะครับ คนที่อายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ย ถ้าได้บวชเรียนแล้วเนี่ยนะครับ หรือบวชเป็นพระเนี่ย ก็จะถือว่าบรรลุนิติภาวะ หรือเป็นผู้ใหญ่โดยสมบูรณ์แบบนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ เราดูกันที่อายุเนาะ แต่ แต่กฎหมายระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า บุคคลที่อายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี สามารถบรรลุนิติภาวะก่อนได้โดยนี่เลยครับ การสมรสหรือการแต่งงานนะครับ เมื่ออายุครบ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ แต่การแต่งงานนั้นต้องได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพวกหนูอายุ สิบเจ็ด ปี ผู้ปกครองยินยอมให้สมรส เมื่อหนูแต่งงานกับผู้หญิงก็ดี หรือผู้หญิงแต่งงานกับผู้ชายก็ดี ตามกฎหมายนะครับ ตามกฎหมายจะถือว่าทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาว หรือผู้หญิงหรือผู้ชายบรรลุนิติภาวะโดยชอบตามกฎหมาย ไม่ต้องรอให้ถึงอายุ ยี่สิบ ปี แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ได้แต่งงานตอนอายุ สิบเจ็ด หนูต้องรอให้อายุครบ ยี่สิบ ปีถึงจะบรรลุนิติภาวะหรือเป็นผู้ใหญ่นั่นเองนะครับ อ่ะ มนุษย์เรานะครับ มีเกิดก็ต้องมีตาย หรือทางกฎหมายเขาเรียกว่าการสิ้นสภาพนะครับ บุคคลจะสิ้นสภาพได้ก็ต่อเมื่อหนึ่ง ตายตามธรรมชาติ เช่น ป่วยตายอุบัติเหตุนะครับ มีเหตุทำให้ตายโดยที่มาจากการทำงานนะครับ การเดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เรียกว่าการตายโดยธรรมชาตินะครับ ก็จะถือว่าตายเราต้องแจ้งตายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ต่อมา บุคคลสาบสูญคำนี้น่าจะเคยได้ยินบ่อยนะครับ เป็นบุคคลสูญหายหรือเป็นบุคคลสาบสูญนะครับ ทางกฎหมายระบุไว้ว่าถ้าคนคนนั้นไปสงครามเรือล่มหรือออกไปจากบ้านโดยไม่สามารถสอบถามหรือตรวจสอบได้ว่าอยู่ที่ไหนครบห้าปีเราจะถือว่าเขาคนนั้นเป็นผู้สาบสูญ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติวันนี้หนูออกจากบ้านแล้วหนูไม่กลับบ้านเลยพ่อแม่ตามหนูไม่ได้ไม่มีใครยืนยันหรือระบุได้ว่าหนูอยู่ไหนหรือแม้แต่ใครก็ไม่สามารถบอกได้ว่าหนูไปไหนครบห้าปีเมื่อไหร่พวกหนูก็จะกลายเป็นบุคคลสาบสูญ ก็คือมีสภาพเท่ากับเป็นคนที่ทำไมไปแล้ว ตายไปแล้ว กรณีที่สองถ้าเดินทางโดยเครื่องบินแล้วเครื่องบินตกบุ๋ม ไปในกลางทะเลและไม่มีใครหาหนูเจอเลย ครั้งสุดท้ายที่ทุกคนเห็นก็คือหนูอยู่บนเครื่องบินแล้วเครื่องบินลำนั้นก็ตกไป ถ้าครบสองปีเมื่อไหร่นะครับถ้าครบสองปีเมื่อไหร่ศาลจะสั่งให้เราเป็นผู้สาบสูญนะครับศาลจะสั่งให้เราเป็นผู้สาบสูญ ไปสงครามเรือล่มออกจากบ้านแล้วหายไปครบห้าปีถือเป็นผู้สาบสูญแต่ถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุทางเครื่องบินหรือเดินทางโดยเครื่องบินแล้วหนูหายไปครบสองปีจะถือว่าเป็นบุคคลสาบสูญนะครับนะต่อมาเพิ่มเติมนะครับอันนี้ให้เป็นแฟกต์ไว้อ่านนะครับก็คือบัตรประชาชนเนี่ยคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำเป็นบัตรแสดงตัวบุคคลหรือเป็นตัวยืนยันเกี่ยวกับสิทธิ์บางอย่างนะครับสามารถทำได้ตั้งแต่เจ็ดปีจนถึง อายุเจ็ดสิบปีนะครับบัตรประชาชนหนึ่งใบมีอายุการใช้งานทั้งสิ้นแปดปีเต็ม นะครับเพราะฉะนั้นหนูทำเมื่ออายุสิบเจ็ดทำอีกครั้งหนึ่งก็ตอนอายุสิบห้า นะครับอายุสิบห้าไปจนถึงอีกแปดปีอายุยี่สิบสาม หนูก็จะทำอีกทีหนึ่งอายุ สาอ่ายี่สิบสามบวกแปดไปเท่าไหร่ สามสิบกว่าอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมาบุคคลที่เกิดมานะครับ และอยู่รอดเป็นทารกนะครับที่เกิดมาและอยู่รอดเป็นทารก ก็จะได้รับสิทธิ์ต่างๆนะครับแต่ที่สำคัญคือต้องรอดเป็นทารกนะครับคำว่ารอดในทารกทางกฎหมาย ก็คือหนูคลอดออกมาจากท้องคุณแม่ปุ๊บหนูร้องอูแวอูแวหนูถือว่ารอดเป็นทารกแล้วหายใจหนึ่งครั้งรอดเป็นทารก นะครับมีปฏิกิริยาตอบสนองกับหมอถือว่ารอดเป็นทารกถือว่ามีชีวิตนะครับเราเรียกว่า อ่าบุคคลที่ได้รับสิทธิ์ตามกฎหมายสิทธิ์ที่เราได้รับก็อย่างเช่น การศึกษา การเลือกตั้ง การความเสมอภาค สิทธิ์ในการเป็นคนไทย สิทธิ์ในการฟังพูดอ่านเขียนภาษาไทย การ แสดงความคิดเห็นนี่คือสิ่งที่ได้รับตามกฎหมายนะครับ ต่อมา ผู้เยาว์นะครับ เมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะ ผู้เยาว์ก็คืออายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี นะครับ สามารถทำพินัยกรรมบางอย่างได้ หรือทำนิติกรรมครับ ขอโทษครับ ไม่ใช่พินัยกรรม ทำนิติกรรมบางอย่างได้ เช่น การรับของจากผู้ใหญ่ การซื้อของใช้ในชีวิตประจำวัน ซื้อน้ำ ซื้อข้าว ซื้อขนม ก็เหมือนพวกหนูเดินไปโรงอาหาร ซื้อข้าว ซื้อน้ำ ซื้อขนม ซื้อปากกา ซื้อเสื้อผ้า ซื้อยารักษาโรค นี่คือสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ยกเว้นสิ่งเสพติดผิดกฎหมาย อย่างนั้นไม่ถือว่าเป็นของใช้ ส่วนตัวหรือใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ แต่ถ้ามากกว่านี้ คำว่ามากกว่านี้หมายความว่าซื้อของที่มันเป็นของชิ้นใหญ่ หรือเป็นของที่มีราคาแพง เช่น ซื้อบ้าน รถยนต์นะครับ หรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีมูลค่าสูงๆ หรือมีราคาแพงเนี่ย จะต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลนะครับ จำไว้เลยจะต้องมีผู้ปกครองคอยดูแล ให้คำอนุญาต ให้คำยินยอมนะครับ ต่อมาคนประเภทหนึ่งนะครับ ที่เรา ไม่ค่อยรู้นะครับ นั่นก็คือคนไร้ความสามารถกับคนเสมือนไร้ความสามารถ มาดูคนแรกครับ คนไร้ความสามารถคือใคร คนไร้ความสามารถประเภทแรกก็คือคนวิกลจริต หรือคนบ้า และที่สำคัญครับ บ้าแบบถาวร รักษาไม่หายแล้ว จิตฟั่นเฟือน จิตหลุดลอยล่องลอยไปแล้ว นะฮะ เราเรียกว่าคนวิกลจริต หรือภาษาบ้านๆเราใช้คำว่าคนบ้านะครับ คนเหล่านี้นะครับ คนประเภทนี้จะ มีผู้อนุบาลคอยดูแล นะครับ มีผู้อนุบาลคอยดูแล ก็คือคนที่ อยู่ดีเดินแก้ผ้าแก้ผ่อนออกมาจากบ้าน แล้วไม่ไม่สนใจว่าใครจะมองดุด่าว่ากล่าวตักเตือนนะครับ พูดจาไม่รู้เรื่องหรือ เข้าข่ายที่เรียกว่า เพ้อเจ้อฟั่นเฟือนนะครับ แบบนี้เราเรียกว่าคนไร้ความสามารถ คนไร้ความสามารถทำนิติกรรมไม่ได้เลยนะครับ คนไร้ความสามารถจะทำนิติกรรมไม่ได้เลย จะซื้อขนมซื้อของนี่ยังซื้อไม่ได้เลย ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปเด็ดใบไม้แล้วไปเอา ไปซื้อของแทนเงินอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ดูแลเนี่ยเราจะเรียกว่าผู้อนุบาล คนประเภทที่สองนะครับ ก็คือคนเสมือนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถก็คือคนที่มีจิตใจฟั่นเฟือน เน้นคำว่าฟั่นเฟือน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย คุ้มดีคุ้มร้าย เดี๋ยวพูดจารู้เรื่อง เดี๋ยวก็พูดจาไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวอารมณ์เย็นใจเย็นสนุกสนาน เดี๋ยวก็ร้องไห้หรือโมโหร้าย คนเหล่านี้ก็จะเป็นคนที่ติดเหล้าติดการพนัน นะครับ จิตไม่สมประกอบนะครับ บางเวลาก็เป็นคนได้ บางเวลาก็เป็นคนไม่ได้ บางเวลาพูดจารู้เรื่อง บางเวลาพูดจาไม่รู้เรื่อง คนเหล่านี้เขาจะเรียกว่าผู้พิทักษ์ นะครับ จะมีผู้พิทักษ์เนี่ยคอยดูแล เปรียบเสมือนเป็นผู้ปกครองนั่นเองนะครับ แต่ความต่างของสองประเภทนี้ก็คือหนึ่ง คนเสมือนไร้ความสามารถทำนิติกรรมบางอย่างได้นะครับ เดี๋ยวจะไปลงลึกที่หลัง นะครับ คนเสมือนไร้ความสามารถทำนิติกรรมได้ เพราะบางครั้งเขาอาจจะไม่ใช่คนบ้า เขาอาจจะไม่ใช่คนที่สติไม่ดี แต่เขาอาจจะเผลอพลั้งพลาดไป เช่น คนที่ติดเหล้าอย่างเงี้ย พอไม่กินเหล้าเขาอาจจะกลับมาเป็นคนปกติก็ได้ อาจจะมาพูดจารู้เรื่องก็ได้ หรือพูดง่ายๆเขามีอาการตอนทานเหล้านั่นเองนะครับ ต่อมาฮะ สุดท้ายนะครับ บุคคลประเภทที่สองก็คือนิติบุคคลนะครับ นิติบุคคลเป็นใคร นิติบุคคลก็คือไม่ใช่คนจริงๆ ไม่ใช่คนจริงๆ แต่เป็นคนที่จดทะเบียนขึ้นมานะครับ คนที่จดทะเบียนขึ้นมา จดเป็นอะไรได้บ้างนะครับ เช่นเป็นบริษัท เป็นห้างร้าน บริษัทเช่น บริษัท Workpoint Entertainment อย่างเงี้ย เป็นนิติบุคคลนะครับ เป็นห้างร้าน ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุญเลี้ยง อย่างเงี้ย ห้างหุ้นส่วนจำกัดไทยศิลป์ ห้างหุ้นส่วนจำกัดนิยมศิลป์ ห้างทอง อย่างเงี้ยนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดสนามชัย อย่างเงี้ย เราเรียกว่าเป็นนิติบุคคล กระทรวงนะครับ เป็นหน่วยงานราชการก็ได้ เช่นกระทรวงการศึกษาก็เป็นนิติบุคคล โรงเรียนก็เป็นนิติบุคคลนะครับ ทบวง โรงพยาบาล สถานีอนามัย อบต.อำเภอ ก็เป็นนิติบุคคลนะครับ หมู่บ้านจัดสรรก็เป็นนิติบุคคล คอนโดก็เป็นนิติบุคคลนะครับ นิติบุคคลคือคนที่ไม่ได้มีชีวิตแต่มาจากการจดทะเบียนนะครับ เป็นบริษัทห้างร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของเอกชนก็ดี หรือจะเป็นหน่วยงานของรัฐบาลก็ดีนะครับ นิติบุคคลสิ้นสภาพเมื่อไหร่นะครับ นิติบุคคลตายเมื่อไหร่นะครับ นิติบุคคลตายเมื่อนี่เลยครับ ปิดกิจการ อ่า สมมุติเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊ง สร้างหมู่บ้านจัดสรร หมู่บ้านจัดสรรเจ๊งนะครับ เปิดร้านขายของ ร้านเจ๊งนะครับ หรือโดนฟ้องล้มละลายนะครับ หรือโดนฟ้องล้มละลาย คำว่าล้มละลายในที่นี้หมายความว่ามีหนี้สินเยอะเกินนะครับ ทางกฎหมายเนี่ยเขาจะบุระบุไว้อย่างชัดเจนเลยครับ ว่าถ้าเกิดหนูเปิดห้างร้านหรือเปิดบริษัท แล้วมีหนี้สินฟังนี่นะครับ แล้วมีหนี้สินมากจนเราไม่สามารถใช้ได้หมด หรือธุรกิจล้มละลายมีหนี้เป็นพันพันล้าน เราไม่สามารถใช้หมดได้ ศาลจะฟ้องให้เราเป็นบุคคลล้มละลายนะครับ เป็นบุคคลล้มละลายแล้วไงต่อ เป็นบุคคลล้มละลายแล้ว คนคนนั้นจะไม่สามารถ ทำนิติกรรมทางการเงินได้เลย หนูไม่สามารถไปเช่ารถได้ ไม่สามารถไปซื้อรถได้ ไม่สามารถไปทำบัตรเครดิตได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของนิติบุคคล เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เน้นๆสองเรื่องก็คือเรื่องของ บุคคลนะครับ ที่มีสองประเภทนั่นก็คือ บุคคลธรรมดาและก็นิติบุคคลนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงก่อนหน้านี้นั่นก็คือเรื่องของ วิวัฒนาการในกฎหมายไทยนะครับ ก็ฝากคลิป วิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับนะเรื่องของกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในคาบหน้าในชั่วโมงหน้าเราจะพูดถึงเรื่องของนิติกรรมสัญญาการซื้อขายอะไรต่างๆนะครับ ว่าในกฎหมายนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ก็โอเคครับ วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับ ถือโอกาสฤกษ์งามยามดีปล่อยคลิปก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในเทศกาลตรุษจีนนะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวนไช่ขอให้ทุกคนโชคดีครับ และเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ